สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนๆ ครับ FC
มาขอบคุณไปพร้อม
ทุกๆ คนทุกท่านครับ
เบิ่งบรรยากาศไปนำครับ
ทางช่อง ทีมงาน_ขอบตาดำ ป๊าด ขึ้นในทุกๆ ปีแหละครับนะฮะ ทุกปีผมก็มาเนาะ สิมาเว้าถึงประมวลภาพสถานการณ์สดๆ ณ ตอนนี้ครับ สำหรับหมอลำเพลินน้องใหม่นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ <coughs> นี่ครับ เวที เดี๋ยวจะให้เบิ่งกล้องหน้านะครับ กล้องหลังเนาะ กล้องหน้า นี่ครับ เวทีเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ระบบเวที เครื่องเสียง LED นะครับ ฉาก ระบบไฟครับ เสร็จเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ โอ้ เว้าถึงความยิ่งใหญ่ ผมก็ถือว่าสุดยอดเด้ เพราะว่าเฮาตั้งอยู่บนพื้นฐานของคำว่าหมอลำใหม่นะครับ พี่น้องครับ นี่ผมถอยออกมา นี่ประมาณเกือบ 100 เมตรนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ ตัวหน้าเวทีจากตรงนี้ถึงตรงนี้ เห็นไหมครับ ตัวเวทีเลยนะครับ จะสั้นกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่สั้นกว่า แต่ส่วนสูงฉากหลังครับ ข้างหลังเนี่ย สูงกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งช่อง หนึ่งช่องก็คือช่องนั่งร้านนี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ หนึ่งช่องนะครับ แต่ครับ เมื่อเฮาเฮ็ดเป็นโมเดิร์นออกมา พี่น้องเห็นบ่ครับ เราทำเป็นตัวนี้ยื่นออกมา ปีกสองข้าง มีการใส่ฉาก ฉากนี้ไม่ใช่ฉากเปล่าๆ นะครับ ฉากสองฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ ประดับไฟทั้งคู่ เห็นไหมครับ พี่น้องครับ มันจึงทำให้เวทีมันมีความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ไม่ใช่แค่มิติการมองนะครับ มันก็คือใช้ได้จริงๆ ไม่ใช่การหลอกตานะครับ เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ปกตินะครับ มันจะมาถึงนี่ ถูกต้องไหมครับ นี่ เห็นบ่ มาแค่ฉากนี้ ลำโพงก็จะแค่ยื่นออกไป หรือว่ามีหม่องแสดงโมเดิร์นตรงนี้ออกไป เวทีออกไปออดลำโพงนิดนึง ใช่ไหมครับ แต่นี่ฉากนะครับ เลยออกไปถึงข้างลำโพง เลยลำโพงออกไป นี่คือพื้นที่การแสดงทั้งหมดครับ นี่คือพื้นที่การแสดงทั้งหมด มันจึงทำให้มีความยิ่งใหญ่อลังการมาก ยาวอาดลาด ผมว่าเป็นทาง ผมว่าเป็นรถไฟพะนะพุ้นนะ นะครับ คิดถึงเวทีที่เป็นแบบมหกรรมคอนเสิร์ตเนาะ คอนเสิร์ตต่างประเทศไหมพี่น้องเบิ่งติล่ะครับ นะครับ เอาหมอลำเพลินมาเล่นถึงเวทีคอนเสิร์ตที่มีความอินเตอร์ ที่มีความเป็นสากลมากขึ้นนะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ นะครับ ส่วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ ฉากตรงนี้ก็เป็นขอบสุดนะครับ มีการใส่ไฟ แสงสีนะครับ ว่ามันไฟใส่บีมนะครับ ตรงนี้บีมก็ตั้งสี่ตัวนะครับ พี่น้องครับ บีมสี่ตัวเลยนะครับ นะครับ เนี่ย ฉะนั้นครับ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับ เตรียมลานใหญ่ๆ ไปได้เลย ถือว่าสุดยอดแฮงนะครับ นี่เห็นไหมครับ การใส่ LED ครับ จอ LED ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปรีวิวให้เบิ่งกันแบบ เท่าที่สิเฮ็ดได้เนาะ ก็จะอาจจะบ่ละเอียดปานใดพี่น้องครับ เพราะว่าเวทีใหญ่มากนะฮะ นี่ สำหรับลำโพงครับ ซับเบสก็เป็นของนะครับ ช้าง Audio System ครับ อาจารย์สร้างครับนะครับ ตู้ลำโพงเสียงกลางครับ อเมเจอร์ครับ ของเฮียส่งนะครับ เราก็ได้จากไปแล้ว แต่ก็เหลือไว้ เอ้ย เหลือไว้นะครับ ซึ่งผลงานนะครับ ที่เป็นที่กล่าวขานนะครับ นี่ เสี่ยนนท์ครับ ได้จัดซุปเปอร์ไฮมาอีกครับ ทั้งสองฝั่งเห็นไหมครับ ซุปเปอร์ไฮฮะ นี่ครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่โต มองหันอีกสี่โตนะครับ ทั้งสองฝั่ง เป็นแสนครับ เพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะให้มันเสี้ยเสี้ย นี่ครับ บีมเรานะครับ LED เนี่ยผมเห็นว่าเบิ้งมันนะครับ LED ครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่คือด้านหน้าที่พี่น้องเห็น นี่คือด้านหน้าตรง ด้านหน้าตรง ถ้าเรามองเป็นอีกมิติหนึ่งครับ ถ้าเรามองมา 45 องศานะครับ 70 องศา เพราะว่าเราต้องมองมาจากฝั่งพุ้นแม่นบ่ครับพี่น้องครับ มองมาปุ๊บ นี่ ถ้าเราไม่ใส่ตรงนี้ มันสิบ่มีมิติการมอง มันจะมองทะลุไปเลย มันจะมีมิติการมองการแสดง มันจะเป็นภาพคล้ายๆ สามมิติครับ เวทีสามมิติเลยก็ว่าได้สำหรับผมนะ นี่ครับ เห็นไหม แล้วด้านบนครับ เป็นกล่องครับ เห็นไหมครับ ฟึบ ถ้าเรามองอย่างนี้ ฟึบ มันจะมีมิติการมองของมันนะ มันจะมีเหลี่ยมของมัน เห็นไหมครับ เพราะว่าไม่ใช่แผ่นเดียว เนี่ย และตรงนี้ เห็นไหมครับ ฟึบขึ้นมา ออกมาจากนี่แน่แดนเซอร์แม่นบ่ล่ะ นี่ออกมาฟึบมันก็จะเป็นภาพ ยิงเฮ็ดเป็นกราฟิกขึ้นมา ยางปื๊ดๆๆออกมาทั้งสองฝั่งครับ เห็นไหมครับ นี่ ผมเรียกว่าเวทีสามมิติสำหรับผมในการมองโดยที่ไม่ใช่การหลอกตานะครับ ก็คือเฮ็ดเป็น LED ขึ้นมา นี่ครับสำหรับด้านหลังของลำโพงครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโอ้เพิ่นเปิดบ่เนาะ power บ่เปิดก็บ่เป็นหยังหรอกเนาะ เสียงกลางใส่ทาบครับทาบครับเบสเป็นของอาจารย์สร้างครับ อาจารย์สร้างนี่เอาง่ายๆเราไม่ได้เปิดครับแล้วปิดไว้ อาจารย์สร้างนี่ทั้งตู้ทั้ง power amp ครับ ทั้งตู้ทั้ง power amp เป็นของอาจารย์สร้างนะครับ นี่ แล้วก็จะมีเสานี่ครับเสาไฟ เสาไฟ เสาไฟพวกนี้มีหน้าที่อะไรครับ ส่องฉาก ปีกตรงนี้แล้วก็ปีกตรงนี้ แล้วก็สาดเข้าด้านหน้าเวที เห็นไหมครับ ไม่ได้มีแค่หลอดเดียวนะครับ ไม่ได้มีแค่หลอดเดียว เห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็อาจจะมีการตรงเนี้ยเสาสองเสานี่ครับพี่น้องครับเสาต้นนี้กับเสาต้นนี้นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด4เสาซ้าย2นะครับ ขวา2นี่นะครับ น่าจะมีการปรับปรุงกันไปอีกนะครับ ระดับหนึ่งอยู่นะครับ มีขอบกพร่องปรับปรุงอยู่สำหรับในส่วนของเวทีนะครับหลักๆนะฮะโอ้ฟังนี่เพิ่นเปิดอันนี้ให้อยู่นะเสียงนเราเปิดไว้อยู่เดี๋ยวพาไปเบิ่งในส่วนของ power amp โอ้คลิปนี้ผมมามีคุณค่ามากนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรกแล้ว มือแรกมือเดียวได้เปิดฤดูกาลนะครับ เปิดวงใหม่นะครับ นี่อุปกรณ์การแสดงให้โอ้เราปิดไปอยู่ฝั่งพุ่นครับใส่แล็กไว้ครับ โอ้นี่นะครับ ใส่ในแล็กไว้แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อผ่านเวลามันผ่านไปครับเอ้าผมมีคลิปสิมาเบิ่งแบบรีบจังซี่เด้อพี่น้องครับเบิ่งหลอดไฟครับใส่เรียบร้อยนะครับเฮาก็สิมาเบิ่งคลิปแนวที่เก่าๆแนวนี้แหละมื้อแรกเป็นจั่งใดปีหน้าบัดนี้จะเป็นจั่งใดบัดมาเบิ่งบัดนี้โอ้สวัสดีครับ โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อฝากไว้นำครับมื้ออื่นครับ ปิดฤดูกาลสาวเอ้ยบ่แม่นปิด เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์หมอลำเพลินน้องใหม่ฝากไว้ในอ้อมใจแฟนๆนะครับ อยากให้มาอยู่ครับ อยากให้มากันเยอะๆนะครับ มาเบิงนะครับว่าเอ๊ะมีสิ่งใดที่อู้อันใดให้กะอยาฟ้าวตีดีกะอยาฟ้าวย่องให้เชียร์ไว้ซอยกันล่ะกะ มาเบิงกันว่าควรสิมองหันมองนี้อิหยังจังใดบ่นะครับ แล้ว ถ้าผู้ใดมาบ่ได้กะเนาะผู้ใดมาบ่ได้นะครับกะทักไปได้ครับ เนาะซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ตอนนี้เอ็ดมินกำลังเร่งกันอยู่นะครับบอสโจแล้วก็จะมาตอบเองนะครับก็ซอยๆกันนะครับแมวล่าเริ่ม4 โมงนะครับจังหน่อยพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะครับ สุดยอด ผมให้เลยครับ หมอลำสามมิติ